มาแล้ว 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 รถเวฟแดงมาแล้ว ไปลูก บิดลูก บิดลูก อันขี้แตกเลยลูก <laughs> เออ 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 เอามันขี้หักในเลยลูก เออ <laughs> เร็ว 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 เออ มันท่ามันทายดีนัก เออ จัดลูก จัด จัด จัดลูก จัด ถนนหลวงเฮาไปได้เบิดลูก เออ เฮาเป็นคนไทย จัดไปลูก จัดไป เออ อันนี้บ้านเมืองเฮาลูก เออ เอ้ย บิดได้ใจคักอีหลีเด้อ คุณน่ะ <laughs> ได้ใจบ่ ได้ใจบ่ เออ เอามึงขี้หดตดหายมึง <laughs> หน้าคือลาแท้ละอีตาบ เออ หน้าคือลาแท้อีตาบ อีตาบบ่สำบายเด้อีตาบ <laughs> อีตาบสิตายละ <laughs> พวกกูหากินบนหลังควาย มึงเข้าใจบ่ แล่นมาตำเป็นควายบ่ อีตาบ เออ อีอันหอยยาว <laughs> เอาแล่นตำไปคั่นน่ะ เออ แสดงว่าเป็นคือเขาว่านี่ เออ แม่นบ่ล่ะ แสดงว่าสารเลวคือเขาว่า เออ แล่นเป็นเบิด เออ ทำบุญทำทาน เออ ไปทำทานให้โคตรแม่งแน่พุ้น โคตรแม่นอนอยู่ในหลุมพุ้น ไหนสิโคตรพ่อมึงหายใจผงาบผงาบอยู่ สิตายมื้ออื่นมื้อฮื้อนี่ <laughs> เออ ไปทานให้พ่อมึงสะแตกซะก่อน <laughs> ก่อนมึงสิไปทานให้คนอื่นน่ะ เออ อีกอย่างหนึ่งมึงก็ไปทานให้ทางอันพ่ออันขี้ข้าของมันมารับใช้มึงอยู่นั่น เออ มันอยู่ในหลุม มันได้กินอันเงินบุญเงินทานมึงอันทานให้กับมันสะแตกบ่นั่น มันสิได้ไปผุดไปเกิดจักเทื่อบ่ล่ะนะ เออ เขาบอกว่าเขาหากินบนหลังควาย มึงก็แล่นมาตำเป็นควายเนาะ <laughs> แล่นอ้าปากตรงเอา เอา ทีนี้พวกกูก็สิได้เว้าเต็มปากเต็มคำเนาะ เออ แล่นตรงเอาเลย โอ้ ยอมรับว่าเป็นพวกมึงบ่ ยอมรับว่าพวกมึงสารเลวบ่ เออ ก็สิแม่นตั๊ว เฮาเว้าเรื่องหยัง เออ เฮาเว้าเรื่องอันนั้น ควายแหม เออ ก็แล่นมาตำเป็นควาย เฮาเว้าว่าจั่งใดก็มาตรงเอา รับเอา เอา สาธุ <laughs> เออ เรื่องโกหกตอแหลนี่ได้ที่หนึ่งเลย ได้โล่เลยว่าเถาะ เออ ต่อไปก็สิบ่ได้แค่โล่เงิน ได้โล่ตอแหลพร้อมเด้ บ้านเขาสิให้โล่ตอแหลอันดับหนึ่ง <laughs> ในทางเลว เออ ทางชั่วช้านำมาก่อน เออ ทางสารเลวเนาะ เอ้ย เรื่องอันน่ะ มันบอกว่าอีขี้ข้านั่นพาสปอร์ตมันเบิด มันเพิ่งไปเฮ็ดมา 4 มื้อ 4 เดือนที่แล้วนี่เองทุกคน เออ วันที่เท่าใดเป็นหยังสิบ่ฮู้ เอ้ย มันมีหลักฐานนั่นฟาดหน้ามึง พวกมึงก็บ่ยอมรับดอก พวกอันไฟตู้ เออ นะ เถียงกันบ่มึง ฮะ เถียงกันเสียงดังเป็นแปดบ้านเก้าบ้านบ่มึง <laughs> อีขี้ข้า อีขี้ข้าเถียง เออ อยากได้เงิน อยากแบ่งเงินเด้ อีขี้ข้า เออ บักฝ้ายนั่นถือไว้ผู้เดียว กำไว้ผู้เดียวเด้ เออ บ่ให้อีขี้ข้าเถียงกัน ก่อนมื้อสิไปเถียงกันสนั่นหวั่นไหวเลยทุกคน เป็นตาอายบ้านซ่องเขาเจ้าบ่ พวกเจ้าว่า เออ ว้าย อีขี้ข้าก็งอนอยู่นั่นแหล้ว บ่งอนได้จั่งใดเนาะ งอนตั๊วไอ้ขี้ข้า เออ ก็เลยเอาอีอันหำแมวปัญญาอ่อนไปนำเด้ ห้วย อาจสิไปอยู่ดนเด้ เออ ปล่อยให้บักฝ้ายนี่ เออ ถืกน้ำร้อนลวกอยู่นี่ล่ะ <laughs> ถืกน้ำร้อนลวกตั๊ว เต้นโยงๆ เนาะ ดิ้นแทดๆ เนาะ <laughs> เฮ็ดจั่งใด เอามันสละ เออ น้ำเชื้อมันมีเด้ อีตาบ เออ เอาไปเลย มึงเอาไปเลย ปัญญาอ่อนอย่างนั้น มึงเอาไปเลย เออ กูไม่สนใจหรอก ว่าซั่นว่า <laughs> โอ้ย ยาก คายาก คายาก ทุกคนคายาก ก็เลยบ่ได้อันนี้ ก็เลยบ่ได้มา มื้อกว่าเนาะ ติดธุระ ติดภารกิจจ้า เออ เนาะ ก็เลยบ่ได้ออกมา คิดฮอดคิดถึงทุกคนคือเก่าล่ะจ้า เออ ว่างๆ ก็สิออกมาเนาะ ขึ้นไลฟ์สดนำน้องนำนุ่งคือเก่าล่ะจ้า บ่ว่าง มื้อเอ้ย มื้อเฮาบ่สะดวก เฮาก็บ่สะดวกเด้เนาะ เออ คิดฮอดอยู่ ฮ่ำฮอนฮ่ำฮอนนำหมู่นำพวกอยู่ ว้าย มันก็ม่วนเนาะ กำลังม่วนคักม่วนแน่เนาะ เถียงกันย้อนเงิน ทุกคนย้อนเงิน เออ สิเอาเงินนั่นพกไปหลาย เออ และที่จริงแม่นบ่ อันเอียน อันตาบ อันหอยยาวนี่ มันสิเอาอีปัญญาอ่อนนั่นไว้แม่นบ่ เอาไปเอามามันบ่เอาไว้เด้ มันว่าเอาไปโลด เออ ปัญญาอ่อนปานนั้นเอาไปเลย <laughs> เดี๋ยวกูไปเซิงเอาใหม่ มันว่า <laughs> ก็ต้องไปส่งแหละเนาะ เออ ถ้ามีแง่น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  มอเตอร์ไซค์นั่นมันบิดไปเองแล้ว เอารถไปจอดถิ่มไว้พุ้นแล้ว เออ จอดถิ่มไว้ด่านพุ้น เออ มันก็ต้องไปส่งตั๊ว เอ้ย ซุมนี่มันซั่ว เออ มันเห็นบ่ทันได้ลงไม้ลงมือดอก มันเถียงกันซื่อๆ เสียงออกมานอกฮั้วพุ้นตั๊ว เอ้ย เป็นหยังสิบ่เนี่ย เดี๋ยวก็อยู่บ่ได้ทุกคน โอ้ย ข้อยถืกใจอยู่อันหนึ่งเด้อทุกคนเด้อ ข้อยถืกใจบักฮีกับกับมันเว้า บักฮีกับกับมันก็เว้าถืกตั๊วล่ะ เว้าบ่ถืกจั่งใดบักฮีกับกับ มันเว้าถืกตั๊วเนาะ ยามมีว่าซั่น แทบสิเหยียบอันพี่เหยียบอันหัวพี่หัวน้อง เหยียบหัวพ่อแม่ ก็แม่นแหล้ว มีละอวดอ้าง อวดอ้างละพุ้น ทำเป็นหน้าใหญ่ใจโต กับคนอื่นซึ่งบ่แม่นในสายเลือดเด้ ไปจ้างขี้ข้ามารับใช้ ไปจ้างผู้นั้นจ้างผู้นี้มารับใช้ แม่นบ่ล่ะ มีก็บ่ฮู้จักกอบจับกำ พอมีแล้วสิเหยียบพี่เหยียบน้อง ว้าย แต่กี้มันเคยเหยียบหัวบักฮีกับกับเนาะ <laughs> ประวัติบักฮีกับกับ มันกินอันนั้นอันนี้ มันไปฮ่องกงก็มีแต่อีภาคนี่ล่ะ เป็นคนสาธยายเรื่องบักฮีกับกับออกมา ความอันชั่วของบักฮีกับกับ เรื่องหยังบักฮีกับกับมันถึงบ่ค่อยอัน อยากเสวนากับอีภาคนี่เด้ เวลาอีภาคนี่ไปบ่ บักฮีกับกับมันก็สิให้เช่า ให้เช่านอน มันบ่ให้อยู่ซื่อๆเด้ มันบ่ให้อยู่ล้าๆเด้ เห็นว่ามีเงินเนาะ ตอนนี้ตกอับละคานสี่ขาตบหมอบเข้าไปบ่ เรื่องหยังบักฮีกับกับมันสิต้อนรับอย่างดีเด้นี่ เห็นบ่มันเว้าใส่ ยามมีว่าซั่นเหลิงละเริง ยามทุกข์ยากปากหมองมา ทำเป็นหันมาหาอันญาติพี่น้อง ยามมีว่าซั่นแทบสิเหยียบหัวพี่น้อง เอ้ย มันก็แม่นความมันตั๊ว โอ้อวดตั๊ว ตะกี้ยามมีโอ้อวด ด่าแม่ว่าซั่น กาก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  นั่งสะใจแม่บ่มีหยังสะแตก <laughs> อ้ายน้องบ่มีหยังสะแตกเนาะ ว่าบักฮีกับกับนี่ไปขอเงินอีลิ้นยาวแน่ ว่าบักอันนั้น อิหยังก่อ อันอ้ายมันอีกคนหนึ่ง บักโกโดบ่ บักโกโดนั่นไปอันขอเงินอีลิ้นยาวแน่ โอ้ย สารพัดเว้า คำอุจจาระหมู่นี่ไปขอเงินอีลิ้นยาวแน่ มันโฆษณาความชั่วความเลวของอ้ายพี่สีพี่น้องมันมาเบิดทุกคน โดยเฉพาะแม่มันน่ะ ความอันเลวของแม่มันน่ะ เซิงว่าซั่น เอาผู้ชายมาเซิง เซิงเปลี่ยนเซิงว่าซั่น เอาอันผู้ชายนั่น เด็กน้อยกว่ามั่ง หาเงินให้เขาใช้มั่ง เขาถืก เขาตบหน้ามั่ง โอ้ย สารพัดเนาะ ผัวอันแม่นั่นซื่อหยังแน่ โอ้ย มันไล่มาเบิด ตอนมันมีเด้นี่ ก็ยังว่าตอนมีแทบสิเหยียบหัวพี่หัวน้อง หัวแม่หัวพ่อตั๊ว ส่วนบักอันนั้นตัวผู้เด้ บักตัวผู้ก็พุ้นตั๊ว เวลาเป็นอันเอ็นอุ่นมา อย่ามาเฮ็ดให้ลูกเต้าเดือดร้อน เข้าใจบ่ ว่อง ก็ยังว่าอยู่นี่ <laughs> ตอนนี้ทุกข์ยากปากหมองสุด แม่นคู่เซิงมันสองตัวนี่ล่ะทุกคน คนอื่นเขาเจ้าละเจริญรุ่งเรืองขึ้น อีนี่บ่ กับบักตัวผู้บ่ หวบ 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 หวบลงตอนนี้ <laughs> มันก็เว้าถืกได้ล่ะ ไร้อนาคต มันก็ไร้อนาคตอีหลีแหละ โอ้ย เป็นตาตบมือให้บักฮีกับกับเนาะ มันเว้าถืกเด้นั่น เห็นบ่ เวลาอีนี่ไปบ่ ว้าย ลางเทื่อคันบ่จ้างเงินมัน มันบ่ไปฮับพร้อม ทุกคน แล้วแต่มึงสิมาเองโลด หรือบ่มึงก็นั่งถ่า นั่งถ่าได้ก็นั่งถ่า <laughs> นั่งถ่าบ่ได้ก็อยู่หั่นล่ะ จ้างมาเอารถ หรือบ่ก็ขออาศัยเขาเจ้ามาตั๊ว เอ้ย บักฮีกับกับมันบ่ค่อยปลื้มนะ ถ้าให้มันไปรับไปส่งบ่ ให้มันไปรับไปส่งก็ต้องจ้างมันเด้ บ่จ้างมัน มันบ่ไป แต่สำหรับกับคนอื่นบ่ จั่งอีลิ้นยาวจั่งซี้ ใช้มัน มันบ่ได้คิดหยังเด้ เพราะว่าอีลิ้นยาวนี่มัน เวลามันมีมันก็เอื้อเผื่อ แม่นบ่ล่ะ อีกอย่างหนึ่งเด้อทุกคน เว้าซื่อๆ มันจนมันทุกข์กว่าหมู่ในบรรดาพี่น้องมันนะ อีลิ้นยาวจั่งซี้ เอ้ย อีอันนั้น ไอ้คำอุจจาระจั่งซี้ บักฮีกับกับจั่งซี้ แม่นบ่ล่ะ สุดท้ายบ่มีหยังเด้ นะ สุดท้ายบ่มีหยังนะ เอ้ย มึงอย่าสิไปหวังมรดกของอีแม่มึงนั่น บ่พ้นมือบักฮีกับกับ บักฮีกับกับออกคำสั่งได้ แม่มึงอยู่ได้ บักอันฮีกับกับสามารถอนุญาตให้อยู่ได้ ส่วนตัวมึงเหรอ ถ้าเกิดว่าไปซุกหัวนอนเหรอ มันก็สิเฮ็ดเสียงดังโหวกเวกโวยวายให้มึงอยู่บ่ได้ เข้าใจบ่ <laughs> อีหมาจนตรอก อีหมาขี้ทุกข์ <laughs> ยิ่งบักอันตัวผู้อันบักภาคนั่นแฮงคักเนาะ เอ้ย ตอนนี้อันสันดานออกชัดเจนบ่ทุกคนว่า ว้าย นี่ล่ะสันดานธาตุแท้มันทุกคน นะ นี่ล่ะความเลวความชั่วมันก็สิงัดออกมา มันก็สิประจานตัวมันเองดอกทุกคน บ่มีผู้ใดไปเฮ็ดหยังดอก เขาสิเฮ็ดหยัง คิดไปเองเนาะ หวาดระแวงไปเองเด้ ไปไปไปลูกเฮา ไป เฮาก็บิดอยู่แถวนี้ล่ะ มันสิเป็นหยัง บิดอย่างเดียวลูกเฮา ไป ไป เดี๋ยวสิพาไปบิดแถวด่านเด้อ เฮาสิไปประจำการอยู่แถวด่านเนาะ โอเค <laughs> โอเค โอเค ไปกันเด้อจ้า สวัสดีจ้า